ปิยบุตรแสงกนกกุล นักวิชาการกฎหมายรัฐธรรมนูญ และอดีตเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่ ผู้จุดประกายทางความคิด และผู้ขับเคลื่อนประชาธิปไตยแบบก้าวหน้าอย่างแท้จริงในสังคมไทย จากนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายรัฐธรรมนูญ จากรั้วมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่โดดเด่นด้วยความกล้าหาญในการวิพากษ์วิจารณ์โครงสร้างอำนาจ จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่ทำให้เขาก้าวสู่บทบาททางการเมืองอย่างเต็มตัว คือปี พ.ศ. 2561 เมื่อปิยบุตรร่วมก่อตั้งพรรคอนาคตใหม่ และรับตำแหน่งเลขาธิการพรรคเขากลายเป็นหัวหอกสำคัญที่ปลุกกระแสและผลักดันนโยบายปฏิรูปที่เขย่าวงการการเมือง ไม่ว่าจะเป็นการลดบทบาทกองทัพ การแก้ไขรัฐธรรมนูญ หรือการกระจายอำนาจ ซึ่งนโยบายเหล่านี้ได้จุดไฟความหวัง และดึงดูดคนรุ่นใหม่ให้เข้ามามีส่วนร่วมทางการเมืองอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน จนพรรคอนาคตใหม่สร้างปรากฏการณ์และกวาดคะแนนเสียงถล่มทลายในการเลือกตั้ง พ.ศ. 2562 แม้พรรคจะถูกยุบในปี พ.ศ. 2563 จากคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ และปิยบุตรถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง แต่เขาก็ยังคงไม่หยุดบทบาทในฐานะเลขาธิการคณะก้าวหน้า และยังคงเป็นแรงบันดาลใจสำคัญที่ขับเคลื่อนให้เกิดการตื่นตัวและแสดงพลังทางการเมืองอย่างต่อเนื่องในประเทศไทย